ก้าวใหญ่ๆก้าวหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันคือการได้รับแบบเป็นบทบาทนักแสดงเป็นนางเอกด้วย ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ วันนี้ได้เจอพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านเลยที่ผู้จัดอีกก็ ยังคงรู้สึกขอบคุณเสมอค่ะ ที่แบบมอบโอกาสนี้ให้หนูอืม
อ่ะอันนี้มันเหมือนเรื่องแรกของเรา
ค่ะคือถ้าแบบเป็นบทหลักขนาดนี้เรื่องแรกค่ะ ใช่
คิดไหมคะว่าเออเราจะได้รับโอกาสนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยค่ะเอาจริงๆนะเอาจริงๆหนูแบบ เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์มากเลย แล้วก็ตกใจค่ะ ตอนที่แบบ
อ่ะ
ตอนที่รู้ครั้งแรกแบบว่าตกใจมากๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสมันมาแล้วอ่ะมันแบบมันจะเป็นสิ่งที่ challenge เราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายิ่งเป็นคนชอบเรื่องการแสดงอยู่แล้วด้วยเลยแบบเลือกที่จะทำทันทีเลยค่ะ
กับเรื่องนี้นะคะแบบนางนาคมันแบบรีเมคมาหลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบความรู้สึกยังไงบ้างที่แบบต้องได้มาเล่นบทนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็จริงๆสำหรับเรื่อง บท นางนาคใช่ไหมคะที่แบบมีมานานมีแบบหลายเวอร์ชันแล้วอะไรเงี้ยพอครั้งนี้มันเป็นการรีเมคใหม่ หนูรู้สึกว่าในเวอร์ชันนี้เองมันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะคะเพราะว่าแบบมันเป็นการตีความใหม่ในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนแล้วแบบเรียกได้ว่ามันเป็น นางนาคที่ค่อนข้างเหมาะกับหนูอยู่นะหมายถึงว่าพอแบบอ่านบทอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออเราเจอบางอย่างที่เราน่าจะคลิกไปกับบทนี้ได้ก็เลยยิ่งแบบ เออเราต้องทำให้ดีแล้วล่ะเรา ทำให้เต็มที่แล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เรามีการทำการบ้านหรือว่าศึกษาอะไรมากขึ้นกว่าแบบกว่าเดิมไหม
ก็อยู่กับคุณครูเวิร์กช็อปบ่อยเลยค่ะ <laughs> เจอกันบ่อยมากค่ะแล้วก็ลงหนักไปเรื่องการ work ความเป็นแม่นาคเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ไหนจะเรื่องแบบ กราฟของเรื่องที่มันค่อนข้างจะเข้มข้นอีกอะไรเงี้ยหนูก็ หนูก็เจอคุณครูบ่อยค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเรียนรู้ค่ะปรับกันไปเยอะเหมือนกันหนูก็พยายามจะแบบมีสมาธิกับตรงนั้นให้เต็มที่ที่สุด
อย่างนี้มันเป็นเหมือนบทที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ปัจจุบันเนาะไปแบบ
เป็นพีเรียด
ไปเออเราจะเข้ากับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยว่ะ
เอาจริงๆเลยนะคะจะพูดพี่ตรงๆเลย
<laughs> ตรงๆเลยก็ได้
ค่ะก็คือด้วยความที่บทมันเป็นพีเรียดใช่ไหมคะแล้วผู้หญิงสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะแบบไม่กระโตกกระตากไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูว่าใช่เขาเป็นคนเรียบร้อยกันเป็นกุลสตรีไทยแต่ว่าช่วงหนูอะ
อ่าเรียบร้อยเนาะ
<laughs> หนูว่าจะมีความแบบเออเราจะเป็นผู้หญิงแบบนิดนึงโดกกระโดกกระตากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณครูก็มาบอกเหมือนกันว่าเออไม่เป็นกุลสตรีนะเราให้เรียบร้อยขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตลกดีค่ะช่วงแรกๆหนูก็พยายามจะแบบ
นิดนึงอ่า
เออปรับบุคลิกแบบอะไรแบบโอเคฮึบเป็นแม่นาคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ๋อต้องอัดคลิปลุกนิดนึง
ใช่ก็ให้แบบมันเข้ากับบทบาทให้แบบมันดูเป็นแบบ ย่านาคให้ได้มากที่สุดค่ะ
พอเราต้องแบบปรับลุคแฟนๆว่ายังไงบ้างเอ่ยจากเออจาก มายด์ โฟร์อีฟ เนาะ ยังไง
<laughs> จริงๆ จาก feedback ที่เห็นอย่างแบบว่าตัว teaser ของช่องอะไรเงี้ยค่ะปล่อยไปแฟนๆก็แฟนๆก็ตกใจมากเลยค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเก็บ spoil มาได้นานมากไม่แบบไม่ไม่
ไม่บอกใครเลย
ไม่บอกใครเลยไม่กระซิบไม่มีแงไม่มีอะไรจนตอนที่แฟนคลับรู้แฟนคลับก็คือแบบเฮ้ยพี่ไม้เล่นแบบเป็นบทแม่นาคอะไรเงี้ยค่ะก็ feedback ค่อนข้างดีนะคะทุกคนก็ดูจะ happy ที่จะได้เห็นเรารับงานรับงานแสดงสักทีแล้วก็มีความเห็นที่บอกว่าเออเหมาะนะอยู่หนูก็แบบโอเคก็ดีใจค่ะแล้วก็คิดว่าจะตั้งใจถ่ายเรื่องนี้ให้ดีจะตั้งใจแสดงเรื่องนี้ให้ดีค่ะไม่ให้พวกเขาผิดหวัง
แต่มันก็แบบว่าแอบแตกต่างกันนิดนึงเนาะจากนักร้องมาเป็นนักแสดง
ใช่ต่างต่างค่ะหนูหนูหนูคิดแล้วค่ะว่าถ้าสมมติ on ปุ๊บอะยังไงหนูก็โดนแซวค่ะโดนแซวแน่นอนจริงๆอุ้ย
เออ เพื่อนๆเหรอหรือว่าไง
member member ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ member มาแน่นอน
เออ
อย่างวันเนี้ยค่ะถ้าสมมติหนูแบบทัดผมอย่างนี้เดินอย่างเงี้ย
อ้าว
ก็จะแบบอ่ะแม่นาคแหละ member อะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ใช่หมายแล้วแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักควีนน่ารักค่ะ
อ้าวไม่ไม่ใช่มายแล้ว แล้ว member ก็แบบว่าสนับสนุนเราในการเพลงด้วย
ใช่ ค่ะเขาก็ support ค่ะให้กำลังใจกันตลอดเลยค่ะ
กับงานเพลงเหรอคะ
กับงานเพลงก็เออ โฟร์อีฟ เพิ่งปล่อยอัลบั้ม special album ไปค่ะก็เปิด pre ไปแล้วแล้วก็ปิด pre ไปแล้วด้วย <laughs> ค่ะก็เป็นสี่เพลงล่าสุดที่มีในอัลบั้มตอนนี้ค่ะก็แบบมี Booty Bomb มี Trick or Treat Nobody Perfect แล้วก็ภาพหลอนค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะฟังได้ใน Official โฟร์อีฟ หรือว่าฟังได้ streaming ทุกช่องทุกช่องทางเลยค่ะ
feedback ก็คือยังดีเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะก็ ขอบคุณค่ะ feedback ก็ยังดีอยู่ค่ะ <laughs> หวังว่าจะดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเย้ ค่ะก็ฝากติดตามนะคะสำหรับในฐานะ มายด์ โฟร์อีฟ แล้วก็ มาย อาทิตยาค่ะ เรื่องละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงนะคะ on air แน่นอนภายในปีหน้านี้นะคะส่วน โฟร์อีฟ เนี่ยก็ติดตาม Official ติดตาม Facebook ไอ จี Twitter ได้เลยนะคะทุกช่องทางพวกเราจะอัปเดตกันแน่นอนค่ะสำหรับ โฟร์อีฟ ยังไงก็ไม่หายไปไหนนานหรอกค่ะ โฟร์อีฟ เดี๋ยวก็กลับมานะคะฝากติดตามด้วยค่ะนางนาคด้วยนะคะขอบคุณค่ะ